โอ้โหดอกไม้สีขาวเช้านี้ สวยจริงๆฮะนะ ทั้งสวยทั้งหอมเลยฮะเนี่ยสีขาวๆเนี่ย ดอกมหาหงส์ หรือว่า ดอกสเลเตฮะ สวยงามจริงๆฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โหมุมกาแฟนะเล็กวันนี้ ดอกไม้หอมๆโอ้โหหอมชื่นใจมากๆเลย คือน่าจะเอาไปทำ พวกน้ำหอมได้นะนี่ หัวน้ำหอมนี่ถือว่าเด็ดเลย นี่แหละไม้มงคลไม้สมุนไพรของไทยเรา พืชตระกูลข่านะที่ ถือว่ามีดอกหอมมากๆ ส่วนเรื่องสมุนไพรนะก็ ใครสนใจก็ลอง ดูตามช่องที่เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรนะโดยเฉพาะโจข้างนสารคามนะหรือว่า ลุงโจสมุนไพรนะจะบอกท่านได้ ถือว่า โอ้โหชื่นใจจริงๆฮะหอมหอม มีดอกให้ทั้งปีฮะถ้าเราปลูกดีๆนะปลูกแบบบำรุงดีๆเนี่ย เทพมิตรปลูกไว้โอ้โหเนี่ย ใบงามมากๆลำต้นสวยสูงจริงๆฮะ นี้ดอกไม้หอมๆสวยๆนะ ก็ แบ่งปันเรื่องราวดีๆนะสำหรับคนที่ อยากจะประสบความสำเร็จนะ อยากจะพัฒนาตัวเองนะอยากจะ ก้าวไปในเส้นทางที่ดีนะ ก็อย่าลืมฮะน้าเล็กฝากไว้อยู่3เรื่องฮะ1เรื่องของ Input นะ คือการหาความรู้เข้าคลังสมอง การหาความรู้เข้าคลังสมองเนี่ยมันก็ ทำให้ ยิ่งหาได้เยอะยิ่งใส่เข้าไปเยอะนะ สิ่งที่ออกมาจากการ ถ่ายทอดจากคลังสมองเราก็จะยิ่งเยอะเพราะฉะนั้น เรามีโอกาสพยายาม เก็บความรู้ใส่คลังสมองเราให้เยอะที่สุดนะ ความรู้ที่เข้าคลังสมองเนี่ย มันก็มีหลายทาง นะ ไม่ว่าจะเป็นการฟังนะฟังเรื่องราวดีๆฟังเอาสาระความรู้ดีๆเก็บเข้าไปในคลังสมอง การ อ่านหนังสือนะ มีหนังสือดีๆมาอ่านนะ เอาความรู้เหล่านั้นเข้าไป การดูนะ ดูไม่ว่าจะเป็นดู YouTube ดูหนังดูอะไรที่มันมีสาระมีความรู้ นั่นแหละ เราเสพสิ่งเหล่านี้เข้าไป หรือบางครั้งก็เป็นการสนทนาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ก็ได้ฮะสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี บางคนมีโอกาสก็ จะไปทำการ เรียนรู้โดยการเข้าคอร์สเรียนรู้ต่างๆนะ นี่แหละ สิ่งที่มัน หามาได้โดยการ ทำสิ่งเหล่านี้นะ การดูการฟังการอ่านการ เข้าอบรมต่างๆล้วนแต่เป็นการนำเอาความรู้เข้าคลังสมอง แต่ถ้าเราเรียนรู้แล้ว เราไม่นำไป ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่2ก็คือ การลงมือทำหรือว่าการเอาพุตนั่นเองนะ ถ้าเราเรียนรู้มาเยอะแต่เราไม่ได้ลงมือทำมันก็ไร้ประโยชน์เพราะฉะนั้นองค์ประกอบพวกนี้มันจะต้องสมดุลกันมันจะต้อง ควบคู่ไปด้วยกันนะ คือการลงมือทำเราเรียนรู้เรื่องอะไรเราก็อยากจะได้แล้วก็ลงมือทำหรือลงมือถ่ายทอดนะ แบ่งปันคนอื่น นี่แหละมันถึงจะ เข้าสู่วงจรที่เหมาะสม เราเรียนรู้เรื่อง การทำ YouTube เรื่องของการ ทำงานต่างๆแล้วเราลงมือทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ ยิ่งทำเยอะนะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนี่ก็เยอะนะ เพราะฉะนั้น อย่าไปท้อฮะใครที่ กำลังเริ่มทำเนี่ย เราลองพิจารณาตัวเองว่า เราเรียนรู้พอหรือยังเราลงมือทำเยอะพอหรือยัง สองอย่างแล้ว ก็คือ เรียนรู้ ลงมือทำนั่นคือ Input และ Output อันดับที่3ก็คือ Feedback เราดูเนี่ยผลที่ออกมาได้ มันใช่หรือเปล่า ถ้ามันไม่ใช่มันผิดตรงไหนมัน ขัดข้องตรงไหน ก็เรียนรู้กันเนี่ยมันก็จะวนลูปของมันอยู่เรื่อยๆอยู่เนี่ยนะ วนลูปอยู่เรื่อยๆ ขอให้เราทำจริงเรียนรู้จริงพัฒนาตั้งใจพัฒนาจริงตั้งใจแก้ไขจริง รับรองฮะ ทำอะไรก็สำเร็จ เชื่อนะเลยครับ3อย่างเท่านั้นก็คือ Input Output และ Feedback ครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ